สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่อลันแซงมาร์คซิแมงตอบหล่อๆหลังโดนแฟนบอลลิเวอร์พูลยุให้ย้ายสลับมาเน่ ว่ายังไงย้ายสลับมาเน่อลังแซงมาร์คซิแมงนะครับปีกตัวจี๊ดของนิวคาสเซิลตอบกลับแฟนบอลลิเวอร์พูลรายหนึ่งหลังโดนเรียกร้องในทวิตเตอร์ส่วนตัวของเขาว่าให้ย้ายทีมสลับคู่กับซาดิโอมาเน่อลังแซงมาร์คซิแมงนะครับดาวเตะชาวฝรั่งเศสของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดตอบกลับแฟนบอลชาวไนจีเรียรายหนึ่งที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลหลังโดนเรียกร้องให้ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลแทนที่ซาดิโอมาเน่ปีกตัวจี๊ดชาวเซเนกัลที่กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มตกยิงใครไม่ได้ โดยแข้งวัย 24 ปีนะครับโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในช่วงครึ่งแรกและทุกครั้งที่ได้บอลมักจะสร้างความอันตรายให้กับคู่แข่งเสมอโดยในเกมลีกนัดล่าสุดที่นิวคาสเซิลบุกไปแบ่งแต้มลิเวอร์พูลถึงแอนฟิลด์โดยเจ้าตัวได้คะแนนความสามารถจากสื่อท้องถิ่นของนิวคาสเซิลถึง 8 คะแนนขณะเดียวกันมาเน่ได้เพียงแค่ 5 คะแนนเท่านั้นจากลิเวอร์พูลเอโค โดยหลังจบเกมนะครับแซงมักซิแมงก็ได้แลกเปลี่ยนความคิดกับแฟนบอลหลายรายทางโลกโซเชียลมีเดียซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการตอบกลับเลจินัลพาแลงส์จากไนจีเรียที่เข้ามาถามว่าคุณย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลและให้มาเน่ย้ายออกไปได้ไหม ถึงแม้นะครับแซงมักซิแมงจะเป็นเกียรติที่ได้รับคำชมนี้แต่เขาก็คิดว่าการทำแบบนี้เหมือนกับการไม่เคารพต่อมาเน่ซึ่งเป็นเจ้าของรางวัลนักฟุตบอลยอดเยี่ยมแห่งปีของแอฟริกาในปี 2019 และเคยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกกับลิเวอร์พูลมาแล้ว โดยเขาตอบกลับไปว่า คุณรู้ว่าคุณอาจจะคิดว่านี่เป็นข้อความที่ดีสำหรับผมแต่ไม่ผมไม่ชอบแบบนี้เลยคุณกรุณาแสดงความเคารพต่อเขาด้วยคุณจะไม่สำนึกบุญคุณในสิ่งที่เขาทำมาตลอดเลยหรือไงมันไม่ได้เขาทำเพื่อสโมสรลิเวอร์พูลมามากมายและยังคงอีกยาวไกลกว่าที่ผมจะไปถึงระดับของเขาได้ มาร์คซิแมงตอบโคตรสุดยอดน่าชื่นชมนะครับส่วนแฟนบอลลิเวอร์พูลท่านนี้ก็เข้าใจนะฮะว่าเอาแต่ใจตัวเองเกินไปไม่คิดถึงสิ่งที่มาเน่ทำให้ทีมของพวกเราเลยนะครับขอบคุณเอ้ยก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเล็กๆเท่านั้นนะฮะของแฟนบอลนะครับส่วนตัวแล้วแอดมินนะครับก็ยังคิดว่าซาดิโอมาเน่น่าจะกลับมาได้นะครับเขาก็ทำอะไรหลายอย่างให้กับลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับอย่าลืมเด็ดขาดนะฮะ นักข่าวชื่อดังมาว่าลิเวอร์พูลจะยอมจ่ายเงิน 50 ล้านปอนด์เพื่อรวบทั้งโกนาเต้และโอซันคาบักเข้าสู่ทีมในฤดูกาลหน้า เควินพลาเมอร์นะครับนักข่าวดังจากซันเดย์เวิลด์ก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าตามสายตาข่าวที่ตัวเขาทราบมานั้นก็คือลิเวอร์พูลกำลังเตรียมที่จะรวบทั้งอิบราฮิมาโกนาเต้และโอซันคาบักเข้าสู่ทีมพร้อมกันทั้งสองคนในฤดูกาลหน้าและจะไม่มีการเลือกว่าจะต้องตัดใครคนใดคนหนึ่งออกจากทีมและตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังเตรียมที่จะใช้เงินจำนวน 50 ล้านปอนด์สำหรับเป็นค่าตัวของกองหลังดาวรุ่งทั้งสองคนนี้ให้ย้ายมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์แบบถาวรในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับ โดยก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวออกมาว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลได้แจ้งมายังเจอร์เก้นคล็อปว่าจำเป็นจะต้องเลือกให้คว้ากองหลังคนใดคนหนึ่งระหว่างโคนาเต้กับคาบักเข้าสู่ทีมหลังจบฤดูกาลนี้ซึ่งดูเหมือนว่าในช่วงแรกนั้นทางเจอร์เก้นคล็อปจะกระตือรือร้นเป็นอย่างมากที่ต้องการคว้าตัวโคนาเต้มาเสริมทัพให้ได้และตอนนี้ดีลก็คืบหน้าและเสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และตรงกันข้ามในดีลของโอซันคาบักนั้นนะครับในช่วงแรกเจอร์เก้นคล็อปต้องการดึงตัวกองหลังชาวเติร์กรายนี้เข้ามาเป็นกองหลังตัวสนับสนุนชั่วคราวจนถึงแค่ช่วงจบฤดูกาลนี้เพื่อรอให้กองหลังตัวจริงอย่างเวอร์กิล ฟานไดส์และโจโกเมสหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาลงสนามได้อีกครั้งแต่ภายหลังที่คาบักถูกส่งลงสนามและทำผลงานได้ดีขึ้นเป็นที่น่าพอใจนั่นจึงทำให้ในตอนนี้ทางเจอร์เก้นคล็อปเกิดทางเลือกได้ว่าตัวเขานั้นต้องการที่จะได้ตัวทั้งโกนาเต้และคาบักเข้าสู่ทีมพร้อมกันทั้งสองคนในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ นอกจากนั้นยังมีรายงานออกมานะครับว่าลิเวอร์พูลกำลังเตรียมที่จะให้โอกาสครั้งสำคัญกับนัทฟิลิปด้วยการส่งเขาลงสนามมากขึ้นในฤดูกาลหน้าและจะไม่ปล่อยตัวเขาออกจากทีมแบบยืมตัวหรือขายขาดให้กับสโมสรไหนอีกต่อไปแล้วหลังจากที่ฤดูกาลนี้นัทฟิลิปได้แสดงให้เห็นถึงความทุ่มเทและความรักที่มีต่อสโมสรลิเวอร์พูลจนสามารถแสดงผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ในการลงเล่นคู่กับโอซันคาบักในช่วงที่ผ่านมาโดยณตอนนี้ลิเวอร์พูลได้เตรียมเงินจำนวน 50 ล้านปอนด์ในการดึง 2 นักเตะเซนเตอร์แบ็กมาร่วมทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้โดยอิบราฮิมาโกนาเต้เป็นนักเตะรายแรกที่ลิเวอร์พูลจะเซ็นสัญญามาร่วมทีมในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้หลังจากที่ตอนนี้ลิเวอร์พูลได้ปิดดีลกับทางอาบาเลซิกต้นสังกัดของโกนาเต้เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยคาดการณ์กันว่าค่าตัวประมาณ 34 ล้านปอนด์และในส่วนของโอซันคาบักนั้นนะครับลิเวอร์พูลพร้อมที่จะใช้ออปชั่นในการซื้อขาดจำนวน 18 ล้านปอนด์ที่ทำไว้กับทางชาลเก้ 04 ที่ตอนนี้ทำสัญญายืมตัวกับนักเตะรายนี้มาร่วมทีมในช่วงตลาดในเดือนมกราคมที่ผ่านมา ดังนั้นสรุปง่ายๆก็คือลิเวอร์พูลจะไม่ยอมเสียใครไปนะครับและต้องการรวบทั้งคู่เข้าสู่ทีมเป็นที่แน่นอนแล้วโดยหากลิเวอร์พูลสามารถปิดดีลกองหลังอย่างโกนาเต้และคาบักมาร่วมทีมได้สำเร็จก็จะทำให้ฤดูกาลนั้นลิเวอร์พูลจะมีกองหลังพร้อมใช้งานถึง 6 คนเลยทีเดียว และจะเป็นการสลับลงครบทุกตำแหน่งเลยทีเดียวนะครับโดยโกนาเต้จะสามารถลงมาเปลี่ยนตัวกับเวอร์กิล ฟานไดค์และให้ฟานไดค์มีโอกาสได้พักบ้างหลังจากที่ตัวเขานั้นคือนักเตะคนเดียวภายในทีมลิเวอร์พูลที่ถูกส่งลงสนามเกือบครบทุกนัดและทุกนาทีก่อนที่จะได้รับบาดเจ็บหนักและต้องพักยาวในส่วนของตำแหน่งโจโกเมสนั้นก็ถือว่าโอซันคาบักจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมกับการสลับลงในตำแหน่งนี้นะฮะโดยมีโจเอลมาติปและนัทฟิลิปคอย standby ในตำแหน่งกองหลังตัวสำรอง ซึ่งเชื่อได้ว่าการที่ทีมลิเวอร์พูลเลือกทั้งโกนาเต้และโอซานคาบักเข้าสู่ทีมในฤดูกาลหน้านั้น แสดงเห็นถึงหลักประกันที่มั่นคงว่าในฤดูกาลนั้นลิเวอร์พูลจะไม่ยอมทำพลาดให้ทีมเกิดปัญหาขาดแคลนกองหลัง จนต้องใช้กองกลางอย่างฟาบิโยและจอร์แดนเฮนเดอร์สันลงมาเป็นกองกลางจำเป็นอีกต่อไปแล้ว และแผงกองหลังของลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าจะกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งอย่างแน่นอน และนี่คือการแก้ปัญหาที่ถูกจุดและยั่งยืนอีกครั้งของกลุ่ม FSG นะฮะ จิอันฟรังโก โซล่าเชื่อคริสเตียนพูลิซิชจะเป็นการเสริมทัพที่ยอดเยี่ยมของลิเวอร์พูลถ้าตลาดซัมเมอร์นี้พวกเขาปิดดีลได้สำเร็จ จิอันฟรังโก โซล่านะครับอดีตตำนานกองหน้าของสโมสรเชลซีและทีมชาติอิตาลีก็ได้ออกมากล่าวชื่นชมคริสเตียนพูลิซิชว่าเป็นนักเตะที่มีความสามารถที่เชลซีควรที่จะเก็บนักเตะรายนี้ให้อยู่กับทีมต่อไปในระยะยาว และจะมีรายงานออกมาก่อนหน้านี้ว่าลิเวอร์พูลกลายเป็นทีมล่าสุดที่มีข่าวเชื่อมโยงในนักเตะรายนี้และทางเจอร์เก้นคล็อปก็ชื่นชอบความสามารถของนักเตะรายนี้เป็นระยะเวลานานแล้ว แต่ยังไม่สามารถคว้าตัวมาร่วมทีมได้เป็นผลสำเร็จเสียที มีรายงานว่าหลังจบฤดูกาลนี้นะครับลิเวอร์พูลน่าจะกลับมาเดินเครื่องไล่ล่าตัวกองกลางของทีมเชลซีรายนี้ไปร่วมทีมให้ได้อีกครั้งอย่างแน่นอน โดยทางจิอันฟรังโก โซล่านะครับก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ในรายการ Sky Sport Premier League ในวันที่ 24 เมษายนที่ผ่านมาว่า มีการคาดเดาในวงกว้างว่าหลังจบฤดูกาลนี้เจอร์เก้นคล็อปจะยื่นข้อเสนอมาที่เชลซีเพื่อเซ็นสัญญากับคริสเตียนพูลิซิชกองกลางดีกรีทีมชาติสหรัฐอเมริกาไปร่วมทีมให้ได้ เพราะทางลิเวอร์พูลมองว่านักเตะรายนี้สามารถเล่นได้ทั้งเพลย์เมเกอร์และปีกซ้ายได้อย่างสมบูรณ์แบบ และสามารถทดแทนในตำแหน่งของซาดิโอมาเน่ถ้าหากวันใดวันหนึ่งมาเน่ได้รับบาดเจ็บ โดยเมื่อช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมานั้นก็มีข่าวว่าลิเวอร์พูลสนใจที่จะเซ็นสัญญากับกองกลางของเชลซีในวัย 22 ปีรายนี้มาแล้ว1ครั้ง แต่ทางตัวผมเองก็มองว่าพูลิซิชควรที่จะอยู่ค้าแข่งกับเชลซีต่อไปในฤดูกาลหน้า เพราะสโมสรเชลซีแห่งนี้แหละคือหนึ่งในสโมสรที่เงียบที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกและมีสถานภาพทางการเงินที่มั่นคง และฤดูกาลนี้เจ้าตัวก็กลับมาทำงานอย่างยอดเยี่ยมอีกครั้ง และแม้ว่าจะเคยมีปัญหากับผู้จัดการทีมใหม่อย่างโทมัส ทูเคิลไปบ้างในช่วงเดือนมกราคม แต่ตอนนี้พูลิซิชสามารถเอาชนะใจทูเคิลและกลับมาเป็นกำลังหลักในแผงกองกลางของเชลซีได้อีกครั้งหนึ่งแล้วในเวลานี้ โดยทางด้านโซชานะครับก็ได้กล่าวกับสกายสปอร์ตต่อไปว่าผมรู้ดีว่าคริสเตียนพูลิซิชนั้นมีความสามารถแค่ไหน และมันจะเป็นการเสริมทัพที่ยอดเยี่ยมครั้งสำคัญ ครั้งหนึ่งของลิเวอร์พูลเลยก็ว่าได้ ถ้าหากจบฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลสามารถคว้าตัวเขาไปร่วมทีมได้แบบเป็นผลสำเร็จ และด้วยศักยภาพของตัวนักเตะรายนี้จะสามารถเข้ามาเพิ่มมิติให้กับทีมลิเวอร์พูลในตำแหน่งกองกลางได้อย่างแน่นอน เพราะเขาเป็นนักเตะที่ชาญฉลาด และมีเซนส์บอลการจ่ายบอลที่ดีเยี่ยมไม่น้อยไปกว่าติอาโก อัลคันโตรา แต่ถึงอย่างนั้นตัวผมก็เชื่อนะครับว่าลิเวอร์พูลไม่น่าจะคว้าตัวคริสเตียนพูลิซิชได้ในราคาที่ถูกอย่างแน่นอนโดยคาดการณ์กันว่ากองกลางดีกรีทีมชาติสหรัฐอเมริการายนี้น่าจะมีราคาไม่ต่ำกว่า 50 ล้านปอนด์เลยทีเดียวโดยฤดูกาลนี้พูลิซิชออกสตาร์ทเป็นผู้เล่นตัวจริงของเชลซีไป 14 ครั้งและถูกส่งลงมาเป็นตัวสำรองอีก 9 นัดนะครับโดยเจ้าตัวทำไปแล้ว 4 ประตูและ 1 แอสซิสต์ และกลับมาเป็นผู้เล่นตัวจริงในยุคของโทมัส ทูเคิลได้อีกครั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วดังนั้นผมเชื่อมั่นอย่างเต็มเปี่ยมว่าคริสเตียนพูลิซิชจะกลายเป็นผู้เล่นชั้นยอดของลิเวอร์พูลแต่เชื่อได้ว่าเชลซีก็คงไม่ยอมขายกองกลางคนสำคัญของพวกเขาออกจากทีมในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้อย่างแน่นอนนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นนะฮะของวันที่ 25 เมษายนนะครับ
Lay it down into your love, I would love to drown. I need that story I used to hear to run on and to and disappear.